โอเคครับวันนี้นะครับก็พามาดูนะครับผมหลังจากที่ล้างแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูคัสซีกันเลยครับว่าสวยแค่ไหนนะครับผม M6 ที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะเราไปดูกันเลยฮะ มองจากไกลๆก็เรียบนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงรายละเอียดกันบ้างดีกว่าครับว่าทำอะไรบ้างนะครับผมที่ตั้งใจว่าจะมีโปรเจกต์ออกมานะครับผมก็อย่างแรกเลยมาอยู่กันท้ายแล้วก็ฝาท้ายนะครับผมเราขึ้นให้ใหม่ครับผม ฝาท้ายขึ้นใหม่นะครับ นี่ดู ขึ้นฝาท้ายใหม่นะครับผมแล้วก็ รถใช้งานนะครับคันนี้ดินยังคารถอยู่เลย ดินยังเต็มรถอยู่เลยแต่พื้นสวยนะครับไม่มีผุเรียบกริบเลยฮะ พื้นดีนะครับ นี่ครับพามาดูฮะล้างแล้ว สวยเลยนะครับ แชสซี
เลยครับ
เลี่ยมเลยฮะ นี่ครับช่างทุ่มสุดตัวครับ
ดูคนล้างก็รู้นะครับ
<laughs> ทุ่มสุดตัวนะครับ
มอมสุดตัว
ไม่ให้ล้างครับลงไปกิ้ง <laughs> ครับ
ลงไปกิ้งอยู่ใต้ท้องรถ
นี่ครับ
ดูคนล้างก็รู้นะครับทุ่มเทมาก
ทุ่มเทมาก
สวยงามครับ
เมื่อวานนี้ นี่ครับ เป็น โบอินเตอร์ฮะ260แรง M6 นะฮะ สวยๆเลยครับพื้นมาดูใต้กระบะ ใต้กระบะนี่ เรียบเลยนะครับพื้นดีนะคันนี้ กระบะเป็น3 มิตรบูทยังเต็มอยู่เลยนะครับ นี่ครับ สวยนะฮะภายใน เลี่ยมฮะแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ก็พามาดูนะครับล้างแล้วสวยงามอ่ะดูตรงกลาง นี่ครับโอ้โหแต่ลมด้วย นี่ล้างแล้วฮะ สวยจริงๆนะครับ
ล้างแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ
ล้างแล้วแต่ต้องพ่นสีเก็บนะครับ
งานเลย
สวยงามฮะ พามาดูนะครับผมล้างแล้วเป็นไงนะฮะวันนี้ ก็ยังไม่มีรถให้รีวิวนะครับผมก็พามาดูล้างรถกันไปก่อนนะครับวันนี้สวยงามนะครับก็ล้างออกมาแล้วก็ดูสวยนะครับผม บางครั้งนะฮะลูกค้ามาดูยังไม่ได้ล้างก็จะดูโทรมๆหน่อยนะครับผม ก็พอล้างออกมาแล้วก็สวยนะฮะสียังไม่ได้ทำเลย ดูเดิมคันนี้เครื่องนิ่มนะรถใช้งานอยู่นะครับผมดินยังเต็มรถอยู่เลยนะครับแล้วก็ ภายในหัวนี่ครบแอร์เย็นแอร์เย็นฉ่ำฉ่ำจริงครับหนาวเลยแล้วยิ่งเป็นช่วงนี้หน้าฝนนะแอร์หนาวแน่ นะครับผมโอเคก็ถ้าใครสนใจนะครับสอบถามได้ 790,000 บาทนะครับเป็น TF เอ้ยเป็น M6 นะฮะตามสภาพ 790,000 บาทนะครับผมพร้อมใช้นะยางก็จากที่ดูแล้วก็โอเคนะครับดอกยังอยู่เลยยางหน้า ก็ใครสาวก M6 นะฮะทักมาถามได้เลยนะครับผมสวยคันนี้ฮะเดิมพร้อมใช้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ขับกลับมาจากโคราชไม่มีเยิ้มเลยครับผมไม่มี น้ำมันอะไรเยิ้มเลยแห้งแห้งนะฮะขับดีก็ฝากไว้นะฮะ ใครสนใจสอบถามได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ